มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนคลับใจหายเกิดอะไรขึ้น หมูพิมพ์ผกาอันฟอลโล่ไอจีใบเฟิร์นแถมลบรูปออก ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มีภาพหวานๆออกมาให้แฟนคลับได้ตาร้อนเผากันบ่อยๆสำหรับสาวใบเฟิร์นแล้วก็นายณภัทรนะคะ ล่าสุดทำเอาแฟนๆต่างก็ตกอกตกใจค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของแม่หมูพิมพกา แม่ของพระเอกหนุ่มนายณภัทรนะคะ พบว่าไม่ได้กดติดตามอินสตาแกรมของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วค่ะ และรูปภาพในวันเกิดของแม่หมูพิมพกาในปี 2565 ที่มีใบเฟิร์นร่วมภาพอยู่ด้วยนั้นก็ถูกลบออกจากอินสตาแกรมของแม่หมูเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่หมูอาจจะแค่ซ่อนไว้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สอบถาม บอกว่าแม่หมู unfollow ด้วยเหรอคะ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกว่าเหมือนจะลบรูปใบออกด้วยค่ะ รูปไปเที่ยวต่างประเทศกับรูปที่มาอวยพรวันเกิดก็ลบออกไปแล้ว งานนี้แฟนคลับต่างบอกว่าใจคอไม่ดีเลย แต่เมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของสาวใบเฟิร์นก็ยังคงพบว่ายังคง follow อินสตาแกรมของแม่หมูพิมพกาอยู่ปกตินะคะ ไม่รู้ว่างานนี้จะเป็นการกดผิดหรือว่ามีอะไรหรือเปล่า อย่างไรก็ตามคงต้องมารอฟังคำตอบจากปากของแม่หมูกันเองดีกว่านะคะ ดีกว่าคาดเดากันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ